ปัญหาที่คุณครูอาจจะพบในการใช้งาน Google Slide และ Pear Deck วิธีการแก้ปัญหารวมไปถึงการดูผลลัพธ์ของนักเรียนเมื่อจบกิจกรรมแล้ว ไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ สร้างกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย Google Slide และ Pear Deck เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง Teachdent Share และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครูทุกท่านที่สนใจในการนำ Google Slide และ Pear Deck ไปใช้เปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนของตนเองนะครับ ในวันนี้ครับเราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยออกแบบไว้แค่ 8 ตอนนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือไหลมาจนถึง 11 ตอนตรงนี้ ถ้าใครอยากให้ทำเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ หรือมีปัญหามีข้อสงสัย อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ Google Slide และ Pear Deck ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้ได้นะครับ หรือจะ inbox มาแลกเปลี่ยนพูดคุยที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้ามีปัญหาแล้วนะครับ Teachdent Share ก็มีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆ มาแบ่งปันด้วยนะครับ และอีกอันนึงนะครับก็คือในเรื่องของการดู report หรือผลลัพธ์ของนักเรียนหลังจากที่มีการจบกิจกรรมแล้ว จะไปดูตรงไหนดูได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปชมปัญหานะครับ เราลองมาดูข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเครื่องมือที่คล้ายกันกับ Google Slide และ Pear Deck ก่อนนะครับ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็น Nearpod แล้วก็ ClassClick นะครับ ในส่วนของ Nearpod เนี่ยจะคล้ายกันกับ Pear Deck มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการนำไปใช้งานนะครับ คือมี 2 แบบ 1 ให้นักเรียนบังคับสไลด์เอง 2 คือคุณครูเป็นคนบังคับให้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ได้ แต่ความเจ๋งอย่างหนึ่งของ Nearpod ก็คือ มีเกมสนุกๆให้เล่นใน Nearpod ด้วย คือพูดง่ายๆว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์ในการเรียนการสอนได้ มีเกมสนุกๆให้เล่นด้วย All in one เลยก็ว่าได้นะครับ ทางด้านขวามือครับก็คือ ClassClick ClassClick เนี่ยจะมีความแตกต่างและความเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ความยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งคือ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้แบบฟรี 100% เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีการเป็นแบบ freemium ไม่มีการเรียกเก็บนะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นแบบฟรีอยู่นะครับ ยังไงก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ แต่ละอันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันซะ 100% นะครับ อันต่อไปครับก็คือ Poll Everywhere นะครับ ซึ่งเราสามารถติดตั้งส่วนเสริม ของ Poll Everywhere เนี่ยลงใน Google Slide ก็ได้ ลงในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ตั้งแต่ 2013 ขึ้นไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นส่วนเสริม Poll Everywhere บน Google Slide เนี่ยจะต้องไปโหลดใน Google Marketplace เหมือนกันนะครับ แล้วก็นำมาติดตั้ง ส่วนในโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยจะต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ส่วนเสริมของ PollEv เนี่ย หรือว่า Poll Everywhere เนี่ยก็จะมาปรากฏอยู่ที่ในส่วนของแท็บเมนู Insert แล้วก็ Add-on ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ My Add-on ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ พอได้มาแบบนี้แล้วนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์ ในระหว่างการนำเสนอได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนกลับไปกลับมา ไม่ต้องเปิด PowerPoint เพื่อบรรยาย สลับมาเว็บไซต์ Poll Everywhere สามารถทำลงตรงนั้นได้เลย นี่คือความยอดเยี่ยมนะครับ ลองเลือกดูนะครับ และอันสุดท้ายครับก็คือ Class Point นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนเสริมของ PowerPoint อยู่แล้ว เขียนภาษาอังกฤษที่เขียนไว้นะครับ Interactive Classroom Quiz in PowerPoint ใน YouTube เนี่ยมีคุณครูมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านทำไว้นะครับผม ปัญหาที่คุณครูอาจจะพบนะครับก็คือการเรียกบานหน้าต่างหรือว่าส่วนเสริมของ Pear Deck เนี่ยขึ้นมาใช้แล้ว มันเกิดไม่โหลดขึ้นมา หรือโหลดขึ้นมานะครับ แต่ตอนกด Start Lesson เนี่ยไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมาเลยนะครับ แน่นอนครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ ส่วนเสริม Pear Deck แล้วก็ Open Pear Deck Add-on นะครับแบบนี้กดในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะกดที่นะครับปุ่มตรงนี้ Start Lesson ก็จะทำการนะครับขึ้น Pop up มาให้เราเลือกแบบนี้ เราจะกดด้าน ขวามือนะครับ หรือจะกดด้านซ้ายมือก็ได้ในกรณีที่ต้องการให้เรียนเนี่ยเลื่อนสไลด์เอง แต่หลังจากนั้นครับปัญหาที่พบอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ เข้ามาแล้วนะครับ มันโหลดมาถึงแค่หน้าตรงนี้แต่ไม่ไปต่อ ปัญหานี้เกิดจากอะไรครับ ปัญหานี้เกิดจากการที่ คุณครูเนี่ยนะครับ ใช้ Google Chrome แต่เข้าระบบอีเมลหลายอีเมล เห็นไหมครับ มันจะเด้งมาให้เลือกอีเมลในลักษณะแบบนี้ แต่พอเราเลือกแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเลือกอีกบัญชีหนึ่งก็คือใช้บัญชีอื่น แล้วเลือกอีเมลนะครับที่เราทำการสมัคร Pear Deck ตั้งแต่คลิปแรกเลย แต่พอกดเลือกแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหา มันไปต่อไม่ได้ มันเกิด Error นะครับ ถามว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เราจะแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีการแบบนี้ครับ การแก้ปัญหาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการเพิ่มบัญชีผู้ใช้งานลงไปในเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเข้า Gmail โดยให้ Gmail ที่เข้าระบบ เป็นอันเดียวกันกับที่สมัคร Pear Deck เป็นอันเดียวกันกับที่สมัคร Pear Deck คือพูดง่ายๆว่าให้อีเมลที่ใช้สมัคร Pear Deck เนี่ย เป็นอีเมลหลักในการเข้าใช้ระบบ หรือเป็นอันเดียวเลยนะครับ ในที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่ผมเพิ่มเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วนะครับ สมมุติเราเข้าไปแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเข้าไปแล้วแล้วเราอยากเพิ่มด้านในนะครับ โดยที่ไม่ได้ปิดออกมาแล้วเปิดเข้าใหม่เนี่ย เราก็สามารถกดไปที่วงกลมนะครับ ที่มุมบนขวานะครับ กดวงกลมตรงนี้ แล้วก็ทำการกด add ตรงนี้ก็ได้ นะครับ พอกด add มันก็จะมาขึ้นหน้าตาหน้าต่างแบบนี้นะครับ พอขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม sign in แล้วเข้าระบบโดยใช้อีเมลที่เราใช้สมัคร Pear Deck นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งาน Pear Deck แบบไม่มีปัญหาแล้วครับผม ลองนำวิธีการนี้ไปใช้ดูนะครับ หรือใครเจอปัญหาแบบอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาถามล่างคลิปนี้ได้นะครับ ก็จะ พยายามนะครับช่วยคุณครูแก้ปัญหาให้สามารถใช้งาน Pear Deck และ Google Slide ได้นะครับผมโอเคครับสุดท้ายไปดูผลลัพธ์ของนักเรียนไปดูตรงไหน ไปดูตรงนี้เลยครับ การดูรายงานนะครับ หรือว่าดูผลลัพธ์ของนักเรียนนะครับ คุณครูก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ peardeck.com หลังจากที่เข้ามาแล้วก็ทำการเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะกดไปที่ด้านซ้ายมือนะครับ ที่เป็นเมนู Session ตรงนี้ กดคลิกที่ Session หนึ่งครั้งก็จะปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าเราต้องการจะดูนะครับผลลัพธ์ในวันไหน หรือจะค้นหาก็ได้ ในที่นี้นะครับเป็นเมื่อวานนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ Status เนี่ย ยังมีการใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะกด End Session ก่อนนะครับ ตรงนี้เลยกดปึ้งนะครับ เพื่อเป็นการยุติหรือว่าหยุด session นั้นๆนะครับ ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปดูได้นะครับ กดคลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Dashboard View นะครับ Teacher Dashboard View กดคลิกเข้าไปเลย หลังจากที่กดคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนะครับผลลัพธ์หรือว่าการตอบคำถามของนักเรียนในแต่ละอัน ซึ่งคุณครูสามารถเลือกดูได้นะครับ โดยการเลือกนะครับจากสไลด์ด้านซ้ายมือตรงนี้ ก็จะแยกเห็นเลยนะครับว่าใครตอบอะไรบ้าง คำตอบนี้นะครับใครเป็นคนตอบนะครับในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับก็จะบอกด้วยนะครับเวลานำเมาส์ไปวางนะครับอย่างเช่นเป็นแบบ choice multiple choice เนี่ย นำเมาส์ไปวางก็จะเห็นด้วยนะครับว่า คำตอบนี้เนี่ยเป็นของใครนะครับใครตอบอะไรบ้าง นี่นะครับก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับว่าใครวาดอะไรเข้ามาบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถดูผลลัพธ์ได้ นี่นะครับสามารถดูผลลัพธ์ในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถกดนะครับปฏิสัมพันธ์ได้นะครับในลักษณะแบบนี้มีคอมเมนต์มีอะไรเพิ่มเติมนะครับให้ feedback กลับไปได้ด้วยนะครับยังไงก็ ลองไปนั่งทดลองใช้ทดลองเล่นกันดูนะครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับเราจบซีรีส์ของ Google Slide และ Pear Deck กันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไม่ได้ครบถ้วนนะครับแต่เชื่อว่าถ้าใครดูตั้งแต่คลิป 1 มาจนถึงคลิปนี้ผมมั่นใจเลยว่าทุกท่านจะสามารถนำ Google Slide และ Pear Deck ไปสร้างกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้อย่างแน่นอน แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับชวนให้ลงมือทำครับ คลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยและที่สำคัญที่สุดครับ 11 คลิปนี้หวังว่าทุกท่านจะเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆนะครับด้วยการ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของ Teachdent Share ด้วยนะครับใครอยากให้ Teachdent Share ทำซีรีส์อะไรหรือพาไปเรียนรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยที่ล่างคลิปนี้ได้หรือจะ inbox มาที่ เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้ถ้าสามารถทำให้ได้ยินดีจะทำครับแต่ถ้าเกิดไม่สามารถทำให้ได้จริงๆก็จะบอกนะครับว่าจะไปค้นหาสิ่งเหล่านั้นจากที่ไหน ยังไงพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมไปลองนะครับ Google Slide บวก Pear Deck ยอดเยี่ยมหรือไม่ขึ้นอยู่กับทุกท่านเป็นคนตัดสินใจครับ